ลองถามคนที่ลงทุนในกองทุนประเทศไทยนะขาดทุนกันแม่งหมดเลย กูยังไม่รู้เลยว่าพวกแม่งเนี่ยขาดทุนยังไง you รู้ป่ะเราสองคนน่ะเราสามคนเนี่ย พวกมึงด้วยเนี่ยโชคดีชิบหายที่เราเกิดในยุคที่คนลงทุนเก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกอ่ะแม่งมีตัวตนอยู่ ชื่ออะไร
อ่ะวอร์เรนบัฟเฟต
วอร์เรนบัฟเฟตเนี่ยไม่ต้องกูไม่ต้องเอ่ยชื่อเขายังรู้เลยมึงไม่รู้มึงบ้าละวอร์เรน fucking บัฟเฟตแม่งมีชีวิตอยู่ กูไม่ไปสนฝาแม่งไม่ต้องยังมีชีวิตอยู่ ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่อะเขาถือหุ้นแค่ตัวเดียว Berkshire Hathaway Berkshire Hathaway fucking way แปลว่าอะไรรู้ป่ะ แปลว่าถ้าคุณอยากมีรายได้เทียบเท่ากับวอร์เรน บัฟเฟตอ่ะ คนที่ลงทุนที่เก่งที่สุดในโลกอ่ะมึงแค่ซื้อหุ้นมึงแค่ซื้อแค่อันนี้
อ๋อมึงก็ไปซื้ออันนี้
มึงได้เท่าเขาเลย แต่หลายหลายคนนะเว้ย ลงทุนกับกองทุนกับแบบพนักงานแบงค์เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มึงเชื่อไอ้เหี้ยใครก็ไม่รู้เนี่ย แต่มึงไม่เชื่อไอ้เนี่ย What the fuck
จริงอันนี้อ่ะ
มึงลงทุนกับกองทุนทำเหี้ยอะไร มึงไม่ลงทุนกับไอ้นี่วะ What the hell man คิดแค่คิดก็คิดเลยอะ
เดี๋ยวอันนี้
you เกิดในยุคที่วอร์เรน บัฟเฟตยังมีตัวตนอยู่อะแต่ you ยังเลือกที่ไม่ลงทุนกับเขา you ลงทุนกับเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะ